สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอ้ายแสตมป์ครับ อยู่กับช่องศิลปินขายน้ำนะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ ปืนหนังสติ๊กนะครับเนาะวันนี้ผมเฮ็ดนะครับ ผมเฮ็ดขึ้นเองนะครับเนาะผมลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เฮ็ดแล้วแล้วนะครับแต่หัน เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งตอนยิงอีกทีนึงนะครับ อันนี้ เนื้อห้างให้เบิ่งนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นท่อ6หุนนะครับ วิธี ไกก็ใช้เหล็กแผ่นนะครับ แต่ผมเหล็กผมบ่มีเหล็กหนานะครับ ผมเลยใช้ เหล็กแผ่น2แผ่น แล้วก็เอาสกรูจับติดกันครับ เป็นเหล็กหนาขึ้นจักหน่อย เป็นเหล็กแผ่นนะครับ แต่ผมเหล็กบ่หนาก็เลยใช้2ครับ2แล้วก็ยิงน็อต หนังสติ๊กอะหนังสติ๊กทั่วไปนะครับ ซื้อในร้านค้าได้นะครับ เดี๋ยวอันมือใหม่นะครับ ผมสิลองยิงให้เบิ่งนะครับ ต้องไปซ้อมเบิ่งก่อนยิง ปั๊บว่ามันสิแม่นอยู่บ่นะครับ อยู่ที่คนยิงอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสิแม่นอยู่บ่ อยู่ที่ฝีมือนะครับ นี่ครับ ส่วนปลายก็ผ้านะครับ ผ้าของงอ แล้วก็ อันมีใส่ในนะครับ ใส่ในบ่ได้ผ้าผมเอามีตัวล็อกไว้อีกเทื่อนึงนะครับ ใส่ท่อน้อยล็อกไว้นะครับ กันมันหลุดอีกเทื่อนึงนะครับ ท่อน้อยบ่ได้ผ่าตัวเทิง ยาวก็90นะครับ90พอดีนะครับ จักสิมานอยู่บ่สิลองไปหายิงเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิลองยิงเบิ่งนะครับเนาะลองกดไก่ให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับไก่มัน อันนี้ไก่ก็เอายางหัดเอาดอก เอาแบบง่ายนะครับ ยางวงน้อยนะครับหัดเลยนะครับ สิลองกดไก่ลง แต่กะยังบ่ใส่ลูกกระสุนนะครับเวลาใส่ก็ใส่นี่แหละ วางลงไปในยางรองนะครับ วางลงไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวสิลองยิงเบิ่งลองกดไก่นะครับ นะครับ เนี่ยกลไกของผมก็เฮ็ดแบบง่ายนะครับเนาะ ใช้ยางเอามันอาจสิติดเนี่ยก็ปรับปรุงไปเรื่อยนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะผมสิลองมายิงลองความแม่นให้เบิ่งผมก็ได้ เดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับ เอาคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ ขอให้อันเพื่อนๆนะครับผู้ชมทุกคนนะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ ห่างไกลโรคภัยนะครับเด้อ ร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ